ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ที่มีการซ้อมแบบอ่าเออซ้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแต่ละฝ่ายแต่ละแผนก
เบิดมือเบิดเว้นเลยพี่น้อง
ครับกับพยายามที่จะเร่งเพื่อให้ทันเวลา ยี่สิบสี่ กันยายนถึงนี้เปิดฤดูกาลต้องออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะฮะเมื่อนี้พาทุกคนมาติดตามเบื้องนะครับเบื้องหลังนะฮะก็คือครัวนะครับโรงอาหารของพวกเราวันนี้
ระวังมันร้อน
แม่รัฐแล้วก็แม่แตนนะครับดูแลลูกๆปกติเราจะทำเช้าเที่ยงเย็นนะครับแต่ช่วงที่ซ้อมดึกนะฮะก็จะมีอาหารรอบดึกด้วยวันนี้ขอขอเมนูตอนดึกด้วยนะครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ครับมื้อนี้ป้ารัฐได้หยังกินครับผม
ลงย่ำใกล้เครื่องในหมู
โอ้ต้มแซ่บเครื่องในหมูใส่เบิ้งกันนะ ปาดนะฮะ
ใส่เห็ดใส่อะไรด้วยค่ะ
หอมฉุยเลยนะครับ หอมฉุยเลยต้มยำต้มแซ่บนะ น้องๆลูกๆก็ได้กินกินข้าวเหนียวช่วงนี้เขาจ้าหมดแล้ว
เจ้าเบิดกินข้าวเหนียว
เขาเจ้าเมื่อแล้วกินข้าวเหนียวเด้อลูก
เจ้ามากมันจะข้าวเหนียว ไปยิ้มจะมาเอาไม่ได้ว่า
ครับมาเลยมาเลยหนึ่งทุ่ม นะทั้งนักดนตรีคอนวอยคนขับรถแดนเซอร์หมอลำนะฮะแล้วสามร้อยยี่สิบชีวิตนะครับเขาก็กินกันแบบนี้ละนะฮะพี่น้องมีมีโรงอาหารนะครับ นี่ก็คือภายในโรงอาหารเขา
แต่ว่า ตำบักหุ่งนี่มีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ตำบักหุ่งนี่ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแม่นบ่
แม่น
ครัวสะอาดนะจากแม่รัดมือเว้นนี่เฮ็ดหยังกินครับ
บางก็เว้นนี่เฮ็ดมีกะทิค่ะมื้อเช้านี้
เอามือเว้นเนี่ยโอ้ครับผม ขอบพระคุณพลังจากบ้าน เอ บี บ้านฮัก เอ บี แฟนแอนอรดีแฟนคลับบอยศิริชัยแล้วก็บ้านแฟนบอยศิริชัยนะครับ support เรื่องอาหารการกิน มีร้านแจกเป็นประจำทุกมื้อทุกมื้อเครื่องดื่มนี่แจกตลอดมื้อนี้มี
นี่โต๊ะลงแม่หนู
ครับ
ได้ยิน
โอ้ใส่ใส่ไปเบิ้งแน่ โอ้มื้อนี้มีผู้ใจดีครับให้ข้าวสารแล้วก็มี ลอยจักสอบข้าวสารนี่ป้า
มันพูดอีกแบบหนึ่งแล้วมันก็ไปอีกแบบ
โอ้ข้าวสารสิบห้าสอบเลยบ่ ป้าผม
ใช่ไหมคะ
บ่ ครับผมโพสต์สอบ
คนฟัง
ครับแสดงว่าโพสต์ผิดสิได้ไปแก้ใหม่ สิบห้าสอบนะฮะ
รักประเด็น
กะลูกๆกะอดกินข้าวยำไปก่อนลูกเพราะว่า
สำลัก
ครับ
ร่างละสิบสองเจ็ดบ่มีนะเจ้ามาเบิ่งตู้ยังว่า
ครับ อันนี้คือครัวแม่รัดนะฮะพี่น้องครัวแม่รัดนะครัวสะอาดจากเป็นผู้อำนวยการ
เย็นกินกับไอ้นั่น
เบิ่งพี่น้อง ตองศูนย์เลขตองศูนย์ แม่รัดนี่เป็นลูกสาวแม่แตนเด้อบ่แม่นน้องสาวเด้ฮะละคนเข้าใจว่าเพราะว่ามันคือกันไปหมดเนาะ
คนด่า
แม่
สาวค่ะ
แม่บุ๋มนี่แม่บุ๋มนี่เป็นน้องน้องแม่แตน
อันนี้ลูกสาวเวลา
มาเป็นแม่ครัวซอยกันนะครับแม่รัดนี่คือลูกสาวนะฮะแม่แตนแม่แตนนี่คือลูกคน ที่แม่นี่เป็นลูกผู้ใหญ่ของยายสวยนะฮะมีแม่แตนแล้วก็มีนาอยู่น้ำพองแล้วก็มีจอยตายหนีจากแล้วนะฮะก็มีนาบุ๋มนาปิ๊กก็คือกันหมดเลย มีแม่ยิ่งสามคนบ่แม่
นี่สาว นี่นี่นับปีไปเฮ็ดอาหารโรงแรมนะ
โรงแรมก็คือนาปิ๊กนะฮะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบเป็นแต่ภูมิใจน้องในในครอบครัวนี่บ่ได้ไปหากินหม่องอื่นเลย
เฮ็ดอยู่นำกันเบิดเลยค่ะ
เออเฮ็ดอยู่นำกันหม่องหนึ่งหม่องบ่ได้ไปหารับจ้างผู้อื่น